สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นี่ก็พามาชมบรรยากาศนะคะ เตรียมงานนะคะต้อนรับท่านผู้ว่านะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาเตรียมงานจัดเตรียมสถานที่รอแล้วก็ค่ะ เมื่อกี้นี้ก็นี่ก็ซ้อมรำไปนะคะ ก็เตรียมความพร้อมนะคะ วันนี้นะคะ ก็ วันนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ คือทางหน่วยงานราชการนะคะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเรานะคะ ก็จะ มามอบบ้านผู้ยากไร้นะคะให้กับสรศรีนะคะ วันนี้บ้านสองหลังนะคะ โครงการของสภากาชาดไทยที่ว่ามอบให้นะคะ มอบให้สรศรีจำนวนสองหลังนะคะ หลังหนึ่งจะเป็นต่อเติมนะคะ ในงบประมาณ สี่หมื่น บาทนะคะ แต่ว่าหลังนี้ก็ทำทั้งหลังนะคะ อาจจะได้ไม่ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าก็ แต่ว่าก็พออยู่ได้นะคะ ก็ด้วยรับความร่วมแรงร่วมใจความสมัครสมานสามัคคีของชาวสรศรีแล้วก็ตำบลใกล้เคียง แล้วก็คณะผู้นำนะคะที่บริจาคร่วมนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์เรา สี่หมื่นมันไม่พอนะคะ แต่ว่าก็ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้นำทั้งหลายฝ่ายที่บริจาคมาไม่ว่าจะเป็นค่ากับข้าว ค่าอุปกรณ์เสริมนะคะ ให้สรศรีได้ถึงขนาดนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ นี่ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ก็ทุกท่านก็มีส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำนะคะ ท่านกำนันนะคะ สมภารเราชัยก็บริจาคสร้างด้วย แล้วก็ทางหน่วยงานอบตนะคะ แล้วก็ หลายท่านนะคะที่นี่ไม่ได้เอ่ยนามสร้างบ้านหลังนี้ช่วยนะคะ มาสมทบไม่ว่าจะเป็นค่ากับข้าวนะคะ ค่าอุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารนะคะ เราก็บริจาคร่วมด้วยช่วยกันนะคะ บ้านหลังนี้ ค่ะ ก็เป็นบ้านหลังนี้ออกมานะคะ ก็เสร็จเกือบเสร็จสมบูรณ์โดยเต็มที่นะคะ ก็งบประมาณ สี่หมื่น บาทนะคะ เอฟ ซี ก็คิดดูนะคะ เงิน สี่หมื่น บาทนะคะค่ะ เราก็สร้างได้ขนาดนี้นี่ก็ว่าโอเคนะคะ อาจจะไม่มีหน้าต่างนะคะ แล้วก็มีแต่ประตูนะคะสองบ้านแต่ว่ามีช่องลมนะคะ ก็ คิดว่า ก็น่าจะโล่งนะคะค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะพามาชมบรรยากาศรอบงานรอนะคะ ท่านผู้ว่านะคะ วันนี้ทางหน่วยงานราชการแจ้งว่าท่านผู้ว่านะคะ ให้ภรรยามาแทนนะคะ ท่านนะคะ ก็ รอติดตามชมนะคะ นี่ก็ ก็ค่ะ นี่ก็ได้รับแจ้งมาอย่างนี้นะคะ ก็เราก็รอนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็มาชมบรรยากาศรอบงานนะคะ ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ หน่วยงานทางราชการ เพราะว่าเป็นฝ่ายปกครองนะคะ ก็จะมาพร้อมเพรียงกันที่นี่นะคะ ฝ่ายปกครอง ค่ะ ฝ่ายปกครองก็จะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ ทั้ง สิบสี่ หมู่บ้านทั้งหน่วยงานราชการของอำเภอนะคะ วันนี้นะคะ เราร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็มาประสานงานตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ ฉุกละหุกนะคะ เพราะว่างานตอนแรกนะคะ นัดหมายว่าวันที่ ยี่สิบสี่ แต่ว่าเลื่อนมาเป็นวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ แต่ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของชาวตำบลบ่อแก้วนะคะ ทั้งผู้นำ สิบสี่ หมู่บ้านแล้วก็ผู้นำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกแล้วก็ ค่ะหน่วยงานทางราชการเราก็งานออกมาดูดีนะคะ พร้อมเพรียงแล้วก็สวยงามนะคะ ด้วยความร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ คณะผู้นำนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะที่นิดแจ้งไปก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ ขนาดนิดนะคะ กับคณะผู้นำสรศรีเราไปทอดต้นเทียนนะคะ กลับมาแล้วก็มีหน่วยงานนะคะ ทางราชการทางอำเภอก็มารอแล้วนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้มารอนะคะ มารอประดับผ้าช่วย แล้วก็ทางอบตนะคะ ก็ส่งค่ะ หน่วยงานมาช่วยเมื่อวานนี้นะคะ งานเราก็ออกมาดูดีนะคะ สวยงามนะคะ ด้วยความ พร้อมเพรียงกันนะคะ ความร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ก็ค่ะประมาณนี้นะคะ ค่ะ วันนี้นี่ก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้มีโอกาสนะคะ ได้มีโอกาสเอาสินค้านะคะ สินค้ามา สินค้านะคะ มาโชว์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะกร้าหวายของเรานะคะ ซึ่งค่ะมาโชว์นะคะ ค่ะก็ อ๋อ อันนี้ของกลุ่มแม่บ้านเอามาเพิ่มค่ะ มีเท่านี้ละค่ะท่านนายก ก็เป็นกลุ่ม ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะพาชมบรรยากาศงานนะคะ เราก็รอนะคะ ตอนนี้นะคะ ค่ะ คณะนางรำเรานะคะ ก็เตรียมนะคะ ค่ะ อันนี้แผนกเสิร์ฟนะคะ ค่ะ เด็กเสิร์ฟนะคะ สาวเสิร์ฟคนสวยของเรานะคะค่ะ ค่ะ ท่านแม่อบตนะคะ กับน้องใดนะคะ ก็เป็นนางรำ น้องเราในทีมนะคะ สวยที่สุดในทีมนะคะ ค่ะ ก็เป็นนางเอกประจำคณะทีมนะคะ ค่ะก็ท่านมี แม่อบตนะคะ คุณน้านึกนะคะเราก็เป็นเด็กเสิร์ฟนะคะ วันนี้เป็นสาวเสิร์ฟนะคะ
ขออนุญาตนะคะ ทำความเข้าใจกันก่อนก่อนที่ ประธานจะมาถึงนะคะ
ค่ะ
เมื่อประธานมาถึงนะคะ ก็จะเป็นการต้อนรับซึ่งนางรำก็จะเชิญประธานมานั่งอยู่ที่เต็นท์ของเรานะคะ พอนั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยเรียบร้อย ก็จะเป็นลำดับขั้นตอน การรำต้อนรับจากกลุ่มสตรีตำบลบ่อแก้วนะคะ ในเพลงออนสอนบ้านม่วง
ค่ะก็
ซึ่งณตอนนั้นนางรำนะคะ
อืม
ให้ไปเตรียมความพร้อมพร้อมเพรียงกัน เราจะได้กำชับเวลาเพราะว่าฝนอาจจะตก ซึ่งเมื่อรำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ดิฉันก็จะเชิญท่านประธานนะคะในพิธี ไปยืนอยู่เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พร้อมเปิดกรวย ธูปเทียนแพ ระหว่างที่ท่าน ทำพิธี ตอนที่ท่านไปยืนที่เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
น้องได้
ทุกท่านนะคะที่อยู่ในงานยืนพร้อมเพรียงกันนะคะ
แม่ผู้ใหญ่เสิร์ฟเหรอโอเค
พร้อมทำความเคารพพร้อมกับท่านประธานจะเป็นผู้กล่าวรายงาน
ใครเนี่ย ใส่ชุดนี่มัน
จากรายงานเสร็จเรียบร้อยท่านประธานในพิธี
ใครอ่ะ จะได้พูด ทัศดีโอ้
ก็จะ
จะพูดถูกไง
เปิดโครงการพิธีมอบบ้านอนุญาตนะคะในการแนะนำหัวหน้าส่วนราชการขออนุญาตแนะนำในส่วนรวมนะคะเพื่อเป็นการกระชับเวลานะคะ
ค่ะ แล้วก็รวมถ่ายรูปนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะพี่ตุ๊กก็จัดเตรียมนะคะก็ระเบียบการนะคะว่าเราจะทำยังไงนะคะก็ ค่ะ รอท่าน ค่ะภรรยาท่านผู้ว่านะคะเราวันนี้นะคะเราก็จัดระเบียบการว่าเราทำยังไงนะคะก็ขอบคุณพี่ตุ๊กคนสวยมากๆเลยนะคะที่เป็นแม่งานให้นะคะพี่ตุ๊กค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะค่ะ คุณพี่ตุ๊กก็เป็นนะคะผอนะคะผอในหน่วยสวัสดิการนะคะ สวัสดิการของตำบลบ่อแก้วเรานะคะค่ะ ค่ะ ชื่อจริงๆนะคะอุไรวรรณแสงสีปรับนะคะหรือคุณพี่ตุ๊กนะคะค่ะเป็นขวัญใจของตำบลบ่อแก้วเรานะคะช่วยงานตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นงาน ส่วนไหนนะคะพี่ตุ๊กก็จะมาช่วยงานตลอดนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณพี่ตุ๊กมากๆเลยนะคะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนิดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศเรารอต้อนรับท่านผู้ว่านะคะที่สรศรีนะคะ มอบบ้านผู้ยากไร้วันนี้นะคะก็ ค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ช่องนิตยาชาแนลบ้านสอสวัสดีค่ะ